สวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมโจ๊ะโจ๊ะคุณผู้ชมที่น่ารักคุณผู้ชมที่สวยทุกคนกันด้วยนะครับผมก็กลับมาอยู่กับบางเจมในช่อง Jamemy กันอีกแล้วนะครับทุกคนครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าช่องของเราเนี่ยช่อง Jamemy นะครับทำคลิปมาก็เป็นร้อยร้อยคลิปแล้วนะครับคุณผู้ชมและก็ต้องพูดเลยว่าคอนเทนต์ Blox Fruits เนี่ยเราก็เล่นมาเกือบจะหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่อนแอบบ้างฟาร์มเวลบ้างทดสอบสังคมบ้างหรือไม่ว่าจะเป็นล่าค่าหัวเราก็ทำมาเกือบจะครบเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราลืมเล่นของสิ่งนี้ไปนะครับจริงๆมันก็คือเผ่านะครับคุณผู้ชมช่องของ Jamemy เนี่ยรู้สึกว่ายังไม่เคยเล่นเผ่าไซบอร์กเลยนะครับและก็ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้เนี่ยคือแบบเผ่าไซบอร์กคือคนเล่นเยอะมากๆนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเผ่าที่แบบล่าค่าหัวค่อนข้างจะโกงเลยนะครับคุณผู้ชมว่าแต่มันโกงยังไงเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับและนี่ก็เป็นการเล่นเผ่าไซบอร์กครั้งแรกด้วยคิดว่าน่าจะใช่นะครับคือพี่เนี่ยคือน่าจะยังไม่เคยทำคลิปเผ่าไซบอร์กมั้งคิดว่าใช่นะเดี๋ยวเราไปเอาเผ่าไซบอร์กกันดีกว่าเผ่าไซบอร์กก็อืมมันอยู่ที่พังปราสาทใช่ไหมก็คือเกาะเออลาวาอะเดี๋ยวเรามาเกาะนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดเผ่าไซบอร์กมันน่าจะอยู่ข้างบนนี้ป่ะทุกคนเดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนสิเผ่าไซบอร์กพี่ก็ทำเป็น วี สาม เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้กะว่าจะเล่นเผ่าไซบอร์กกับไอ้เจ้าอ่าเล่นกับสายผลก่อนนะถ้ามีการตอบรับที่ดีเดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าในครั้งต่อไปเราจะแบบมาเล่นเป็นสายดาบให้ดูนะแต่ส่วนมากเนี่ยคนเขาเล่นสายผลกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าสายผลเนี่ยมันต่อ combo แบบว่าคือเน้น one shot นะครับแล้วก็ข้อดีของเผ่าไซบอร์กเนี่ยเออคุณสมบัติมันนะครับคุณผู้ชมถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับก็คิดว่าเผ่าไซบอร์กเนี่ยหนึ่งเลยมันสะท้อน damage กลับไปนะครับสองเลยถ้าเกิดเราทำการสู้กับคนคนหนึ่งอยู่แล้วถ้าเกิดแบบว่าเขาเผลอเปิดฮาคิแล้วเรากดเผ่าไซบอร์กพอดีเนี่ยมันจะแบบว่าทำการตัดฮาคิไปเลยนะครับซึ่งก็เป็นข้อดีนะมันก็เลยแบบว่าทำ combo one shot ได้ง่ายนะอ่ะเดี๋ยวเราลองเอ่อเปลี่ยนเผ่าไซบอร์กมาดีกว่าเออเดี๋ยวขอกดก่อนมาหากคุณสนใจที่จะเปลี่ยนเป็นเผ่าไซบอร์กเป็น สองพัน อ้าวมันต้องใช้เงินม่วงด้วยเหรอแล้วเราเงินม่วงไม่พองามแล้วไง โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็ไปแอบลงดันคนเดียวมาสองตานะครับซึ่งเราก็มีเงินม่วง สามพันสี่ร้อย แล้วซึ่งมันก็สามารถเปลี่ยนเผ่าได้แล้วโอ้ยวุ่นวายเหลือเกินลำบากมากๆนะครับเมื่อกี้ก็เกือบโดนบอสในมอนฆ่านะแต่ก็ยังรอดมาได้อะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนเผ่าไซบอร์กจริงๆกันเลยดีกว่าจัดไปเลยเผ่าไซบอร์กอ่าเรียบร้อยรอบนี้ก็เปลี่ยนได้แล้วนี่ทุกคนเราได้เผ่าไซบอร์กมาแล้วนะจ๊ะโอ้โห มีแว่นตามาด้วยนะครับรู้สึกว่าอัปเดตนี้เผ่าไซบอร์กมันจะแบบเปลี่ยนอ่ารูปร่างรูปทรงแล้วก็เปลี่ยนอ่าปกติเนี่ยมันจะมีตรงนี้เหมือนเป็นหุ่นยนต์นะแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวขอลองกด skill เผ่าซิทีว้าวนี่โคตรเฟี้ยวนะครับบอกเลยว่าลายตามากอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่แรกกันดีกว่าไปคาเฟ่สิเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนผลก โกงๆมาเลยนะครับกะว่าเดี๋ยวเล่นมันเป็นมังกรแล้วกันไม่มังกรก็เงานะอาจจะแบบเล่นของที่มันที่แบบเออโหดๆนะครับเพราะว่าเราเล่นเผ่าโหดเราก็ต้องเล่นของโหดนะครับคุณผู้ชมในระหว่างนี้นะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์ฝากกันกดแชร์ฝากกันกด subscribe และถ้าใครยังไม่กดปุ่มกระดิ่งก็ฝากกดปุ่มกระดิ่งให้เจมกันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกำลังจุยกำลังตุ้ยตุยให้เจมมากเลยครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้บักเจมเล่นเผ่าไซบอร์กครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมจะตายหรือเปล่าหรือว่าเขานั้นจะแบบว่าฆ่าคนได้รัวๆเดี๋ยวเราก็มารับชมคลิปนี้กันเลยนะครับทุกคน
อืมกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ะงั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียน และแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะช้าก่อนถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูงและสวยคอมสเปคเทพๆบักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have ซี พี ยู ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับมีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อนึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับๆแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดีบอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have ซี พี ยู สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่ว
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มล่ากันเลยนะครับเริ่มต้นเราก็จะเล่นไอ้เจ้าผลเงากับดาบยามะก่อนนะครับบอกเลยว่าคือมันเดินช้ามากๆนะครับตอนนี้เดินเป็นต้วมเตี้ยมเลยเดินเป็นเต่าเลยเดี๋ยวเรามาหาคนล่ากันดีกว่าคนนี้ก็เออเกมเนี่ยโอ้ ยี่สิบ เอ็ม หรอมามา ยี่สิบ เอ็ม โอ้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 จะเล่นคาบูชายัดเหรอน้องชายจะเล่นคาบูชายัดงั้นเหรอบอกเลยว่ามันยากไอ้หนุ่มมันยากไอ้หนุ่มมันยากไอ้หนุ่มมันยากเออเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นได้ได้มาเฮ้ยมั่วมั่วบ้านงานเปิดเผาเปิดเผาจะไปก่อนเลยหนึ่งคิวได้ไหมไม่ได้คิวนะ มาเมื่อกี้มีคนเข้ามามั่วบ้านงานนะครับบอกเลยว่าเราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอม skill ต่อนี่ทำ combo ไปหนึ่งซีบอกเลยว่าน่าจะไม่รอดแต่ว่าเราไม่ได้ kill เลย <laughs> ไม่ได้ kill ใครสักคนเลยอะว่าไงพ่อหนุ่มถ้าเปลี่ยนมังกรมาน่าจะแบบว่าหา kill ได้ง่ายกับเงานะเงามันก็แบบเวลาชุลมุนชุลมุนหา kill ไม่ค่อยได้เลยแต่ไม่เป็นไรทุกคนอุ้ยโดนเรียบร้อยโดนไปแล้วพ่อหนุ่มคนนี้มาเดี๋ยวเราขอเข้ามาโอ้โหจริงๆเราก็ไม่อยากจะแจมอ่ะอยากจะไปหาคนสู้หนึ่งหนึ่งนะอืมเมื่อกี้ก็ยังฆ่าใครไม่ได้เลยข้างบนนู้นก็มีพ่อหนุ่มผู้ใช้รูมอยู่กับกับอะไรกำลังฆ่าบอสใช่ไหมต้นมงต้นไม้พังหมดแล้วรูมเดี๋ยวขอมาหาตรงนี้สิเอ่อโอ้โหในเซิร์ฟค่อนข้างจะเดือดนะครับทุกคนมังกรเผือกเก่งในเซิร์ฟก็เดือดเอาเรื่องนะครับว่าไงพ่อหนุ่มหนึ่งหนึ่งกันไหม พี วี พี เปล่าโมจิเอาไหมเอาไหมนี่แน่ยิงไปก่อนเลยเขาไม่ได้เปิด พี วี พี นะครับพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มคนนี้ไม่สู้ก็ไม่เป็นไรแล้วมีใครให้สู้ไหมอ่ะหรือว่าไม่มีเลยตอนนี้นี่ไงโอ้แม็กมาคนนี้คนเดิมจำได้แม็กมาหวัดดีน้องชายหวัดดีน้องชายหวัดดีน้องเปิดเผามา combo ไปทุกคนทำ combo ไปทำ combo อีลุงตุงนางสกมังสกโปสกติกนี่เรียบร้อยเอาไปหนึ่ง kill เลยนะจ๊ะบอกเลยว่า combo โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายบวกกับเผ่าไซบอร์กด้วยเมื่อกี้เปิดเคนหลบไม่ได้แล้วก็บวก damage เข้าไปด้วยเรียบร้อย one shot ไปเลยจ้าโอ้ ก็ถึงว่าทำไมคนถึงเล่นเผ่าไซบอร์กกันเยอะมันก็มีข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือเดินช้าไล่ไม่ทันแต่ว่าข้อดีก็คือสามารถตัดเคนได้แล้วก็สะท้อน damage กลับไปนะครับก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะพนมผลน้ำแข็งงั้นเหรอคนนี้น่าจะสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า marine เหมือนกันอืมในเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีใครให้สู้เลยอ่ะมีแบบมีแต่ ยี่สิบ เอ็ม นะครับแต่ว่า ยี่สิบ เอ็ม ก็ไม่ได้สู้กับเราอ้าวอยากสู้งั้นเหรอเพื่อนจริงๆอยากสู้เราก็ไม่ได้ขัดนะเออเดี๋ยวขอมา spawn ก่อนดีกว่าเมื่อกี้ไปทำการลงดันมาเดี๋ยวขอ spawn ใหม่ก่อนอ้าวจะเอาใช่มุ้ยล่ะมาสิจะเอาก็มาสิมาเลยมาเลยเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นมังกรดีกว่ารอบนี้มันต้องมังกรแล้วแหละทุกคนรอบนี้มันต้องมังกรแล้วแหละเพราะเนื่องจากว่ามันถึงเวลาของแบบผล dragon นะครับมังกรต้องเล่นกับหอกคาตากุริบอกเลยว่าคำ combo ดีมากเออหอกคาตากุริมันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างใช่ไหมอ่ะนี่ไงสไปกี้ทาเดนมามาเลยใครจะสู้กับเราสู้ไหมพ่อหนุ่มสู้ไหมอ่ะมาดิสู้ก็สู้นะมาโอ้ผมกดเผาแล้วทุกคนชอบเผลอตัวพอดีเล่นมิงตลอดนะครับชอบเผลอตัวไปกดเผาเสียเผาฟรีเลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มคนนี้กันเลยนะครับผมต่อให้เผาไม่มาเราก็ต้องสู้ให้ได้ปึ๊บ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 เฮ้ยโดนเหรอ โอ้เมื่อกี้มันก็ไกลนะยังจะโดนอีก ปึ๊บ เออเดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊กมามใครบิ๊กมามใคร เสื่อมนี้เดือดมากเลยนะเอาจริงๆปึ๊บปึ๊บหาจังหวะดีๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะนี่แหละจังหวะอย่างนี้โอ้โหขึ้นฟ้ามา คือมังกรมันแพ้คนเล่นบนฟ้านะครับโอ้โอ้เมื่อกี้โดนมง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนก็มาอีกแล้วมีคนก็มาแจมอีกแล้วไม่ได้สู้แน่วันนี้เอาเดี๋ยวยิงสัตว์เข้าไปเลย ไปแล้ว ยี่สิบ เอ็ม หนีไปแล้วทุกคนคือมีคนเข้ามาแจมนะครับพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่ลง Pirate มาดีกว่าเพราะเนื่องจากว่า Pirate เนี่ยเจอใครใส่ได้หมดนะครับไม่ต้องเหมือนกับ Marine นะ Marine คือมันต้องแบบสู้กับคนที่แบบเป็น Pirate อะเดี๋ยวไปลง Pirate มาดีกว่านะ Pirate เขาได้ทั้ง Marine เขาได้ทั้ง Pirate นะครับ <laughs> คลิปนี้คือแบบชุลมุนมากถ้ามังกรกับหอกคาตากุริเล่นกับหมัดสายฟ้าเนี่ยมันจะโกงมากๆนะแต่ว่าหมัดโซ่มันก็เล่นได้แหละอาจจะไม่เท่าหมัดสายฟ้าแต่ก็ก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันมีใครตามตูดมาเนี่ยปึ๊บมาแล้วขอเปลี่ยน Pirate มาเลยนะครับเปลี่ยน Pirate จริงๆก็ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเพราะเนื่องจากว่ากลัวค่าหัวตกแล้วขี้เกียจไปล่าใหม่แต่จริงๆก็อ่ะมาเดี๋ยวมาล่าแล้วกันทุกคนเราต้องไม่ตกนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่อยากตกเดี๋ยวขอเป็นทีละคนละกันมาเพราะหนุ่มคนนี้มาเลยขอทีละคนนะถ้ามากันแบบอิลุมตุงนังเนี่ยจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งเหมือนกับเทพจงเทพเจ้าเราเป็นบุรุษธรรมดาชอบล่าค่าหัวชอบล่าค่าหัวเอาไม่โดน ต้องมาเอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยคนมาเยอะจัง คือไม่ชินเลยกับการเปิดเผ่าตอนทำคอมโบเนี่ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อนแม็กมาเอ็งไม่เข็ดหรือยังไงฮะ แม็กมาเอ็งไม่เข็ดหรือยังไง เดี๋ยวเราเอาคนนี้ดีกว่าทุกคน นี่ยิงไปเลยเรียบร้อยแล้วก็เปี้ยง เปิดเผาแล้วก็มงหืมบงมงจากอนาคตไม่โดน เอาโดนทุกคนเราโดนแล้วโดนโดนแช่เฮ้ยแล้วมีคนเข้ามาแจมอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเพื่อน ไดโนเสาร์เองเป็นใครวะ หืมไดโนเสาร์เองเป็นผู้ใด ยิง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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเปิดเผาไปทุกคนเรียบร้อยน่าจะไม่รอดเฮ้ยเดี๋ยวมีคนก็มายุ่งโอ้ยไม่งั้นตายไปแล้วไอ้ไดโนเสาร์เมื่อกี้ ถือว่าดวงกำลังมานะอือหือ ยี่สิบ เอ็ม เองเข้ามายุ่งเหรอ คือไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไดโนเสาร์คือแบบ เดี๋ยวขอแปลงมังกรฆ่าไปเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว นี่เรียบร้อยฆ่าไปเลยแล้วกันนะคลิปนี้ก็ในเมื่อมันจะเกณฑ์ก็เกณฑ์ให้สุดนะครับมาต่อเลยวัยรุ่นสุดท้ายเมื่อกี้จะคะแนนไดโนเสาร์ได้แล้วอะทำ combo ด้วยนะเมื่อกี้อะเดี๋ยวยิงเหมือนเดิมเปิดเผ่าไปจับมาหลบไม่ได้ต่อโอเคทุกคนสวย ยิงเรียบร้อย combo ยี่สิบ เอ็ม นี่คือ combo ค่า ยี่สิบ เอ็ม นะครับ one shot ไปเลยทุกคนโคตรเกรียนเผ่าไซบอร์กนี่มันเกรียนจริงๆมันโคตรเกรียนเลยอ่ะเมื่อกี้คือ ยี่สิบ เอ็ม นะครับเนี่ยไม่ใช่สิเอานี่ไงใช่ใช่ ยี่สิบ เอ็ม นะครับทุกคนแล้วเมื่อกี้อุ้ยมาอีกแล้วมาดิ อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน ไปไหนแล้วมองไม่เห็นมาเอาใช่ไหมล่ะเพื่อน ได้หมดนะจ๊ะสุดสวยสุดหล่อ skill จับดักอนาคตไปเลย เดี๋ยวรอเขาแบบอุ้ย โอ้โอ้โอ้ นี่ระวังนะครับคุณผู้ชม จริงๆ combo เขาอะพี่พอจะแบบมันมันเดาออกอะแต่ว่า ปึ๊บปึ๊บแต่ยิงไปก่อนอะ ปึ๊บ combo เดิม combo เดิมหมุนไม่โดน แล้วขึ้นฟ้ามาทุกคน เขาไซบอกมันต้องแบบพยายามแบบเออ มันก็ นี่หม่งไม่ทันนะครับ เผามายังเอ่ย เผายังไม่มานะ ถ้าเผามาบอกเลยว่าเดี๋ยวได้รู้เรื่อง จริงๆ combo ก็เดิมๆนะไม่มีอะไรมากอุ้ยระวัง ตัวเผามันจะเออเปิดเผาอุ้ยโดน แต่ว่าเขาก็โดน damage เหมือนกันนะเอาจริงๆอะ โดนสะท้อน damage กลับไปนะครับนึกว่ากอดสะท้อน โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคนเริ่มเยอะคนเริ่มเยอะคนเริ่มเยอะ โอ้โอ้เดี๋ยวแปลงร่างมาเลยแล้วกันแปลงร่างมาเลยแล้วกันแปลงร่างแล้วยิงมาเลยแล้วกันทุกคนถือว่าแบบ ถือว่าแบบเออ ให้เลือดเรากลับคืนมาก่อนนะ ลงพื้นแล้วใช่ไหมสวยลงพื้นแล้วก็ยิงแบบยิงอย่างเดียว คนจะมาอีกแล้วว่าเราเราแวงคนมาก ซึบซึบ ขึ้นฟ้ามาก่อนดีกว่าคุณผู้ชม น้องคนนี้เขาเล่นเป็นนะครับสู้บนฟ้าเนี่ยคือแบบ มันแก้ทางมังกรได้ดีนะบนฟ้า มาสิ รอลงพื้นนะครับทุกคนหาจังหวะเขาลงพื้นถ้าเขาไม่ลงอุ้ยนี่ไงลงแล้วสวย โอ้ยทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ไอ้โดนโมจิจับก็ถึงว่าทำไมมัน skill ไม่ออก มันโดนโมจิจับนี่เองโอ้ยมีคนเข้ามายุ่งตลอดมาเข้ามากันให้หมดเลยไอ้สุดหล่อไอ้สุดหล่อสุดสวยเข้ามากันให้หมดเลยจ้า ก็ถึงว่าทำไมเมื่อกี้ skill ไม่ออกนะมีคนเข้ามาแจมนะครับ แจมเหรอพ่อหนุ่มแจมเหรอพ่อหนุ่มนี่เอาไปอีกหนึ่งคิวคนนี้ไม่เกี่ยวไม่เป็นไรต้องเป็นคนนี้สิ มา บนฟงบนฟ้าใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยทุกคนชิบ เปิดมาก่อนเลย นั่นไง combo นี้กะไว้แล้ว combo นี้มันหลบไม่ได้อะมัน มันหลบได้แต่ว่าห้ามโดนคาบูชาก่อน ต้องหลบก่อนคาบูชาจะมานะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า combo มันก็พอกันแต่ combo เราเกรียนกว่านะคิดว่า combo แล้วน่าจะแบบว่าเกรียนกว่า โอ้ยมังกรมาสิ เอาไหมล่ะ ให้มันรู้ซะบ้างว่ามังกรใครมันของจริงของเล่นของเหลวนะครับ มาลงพื้นมาสิพ่อหนุ่ม โอ้โอ้โอ้อ้าวเฮ้ยจับใครวะเนี่ย จะตุยแล้วทุกคนอ่ะจะตุยไปเลยมา มานี่จะไปไหนพ่อหนุ่ม ข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มี คนมันเยอะแท้ เยอะแฟะเยอะแท้เยอะแฟะอะไรก็ไม่รู้ มา skill X มังกรมาก่อนเลยโดนไหมไม่โดนนะครับวัยรุ่น คลิปนี้คือแบบ ขอหน่อยเถอะนะนานๆจะได้แบบว่าเล่นของเกรียนๆกับเขาบ้าง เล่นของเกรียนๆกับเขาบ้างเล่นของเกรียนๆกับเขาบ้างนี่สามทับสามไปแล้วหนึ่งคนแล้วคนนี้ก็หนีไปแล้วใช่ไหมไม่ไล่ยังไงไล่ก็ไล่ไม่ทันนะขอเลือกที่จะแบบว่าไม่ไล่ละกันโอ้ยทุกคนมาเล่น <laughs> เผ่าไซบอร์กครั้งแรกก็ถึงกับแบบติดใจนะฆ่าคนฆ่าหัวสูงๆจะสบายเลยเอาจริงๆขอให้ได้ทำ combo อะทำ combo แบบไม่มีคนขัดก็แบบคิดว่าน่าจะฆ่าได้แบบไม่ไม่ยากนะครับเพราะเนื่องจากว่าก็มันเออก็คือคนที่เราโดนเนี่ยก็คือศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถเปิดเคนเราได้นะไม่สามารถเปิดเคนหลบได้สิเพราะว่าพอไซบอร์กมันตัดเคนเนี่ยอะไรมันจะเบอร์นี้เล่นครั้งแรกถึงกับถูกใจนะครับถึงว่าทำไมคนเล่นมังกรถึงเล่น combo one shot กับเผ่าไซบอร์กเยอะนะอันนี้ก็เป็นสำหรับการเล่นสายผลนะครับคุณผู้ชมถ้าเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยกะว่าเดี๋ยวถ้ามีคนดูคลิปนี้แบบวิวพอประมาณไลค์พอประมาณอาจจะแบบว่ามาเล่นสายดาบให้ดูนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ครับผมซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าราคาหัวก็ถือว่าได้อยู่ก็มันเอาเรื่องเลยนะครับน้องๆถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับวัยรุ่นเจอกันคลิปหน้าจ้านี่โคตรโหดโคตรตึงโคตรจะโกงนะเผ่านี้